You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk.
มันก็มันก็เกิดจากการว่าเป็นคนเป็นคนชอบทำกับข้าวไงคะชอบทำกับข้าวแล้วก็ชอบกิน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยข้าวข้าวนอกบ้านเนี่ยจะจะจะกินน้อยมากจะส่วนใหญ่จะเป็นในบ้าน คือเพราะเราชอบทำไงทำอะไรที่มันอร่อยอร่อย
Baby, you light up my world like nobody.
คือสมัยก่อนเนี่ยไอ้พวกอาหารเสริมลดชาลดอะไรสมัยก่อนนะพูดตรงๆเลยสามสิบกว่าปีที่แล้วไม่มีใครรู้จักหรอกคือไม่มี คือใครอยากลดน้ำหนักเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ลดด้วยอาหารตัวเองก็คือไปโรงพยาบาล มันจะมีโรงพยาบาลดังๆอยู่โรงพยาบาลหนึ่งไงหลายคนสามสิบปีสามสิบกว่าปีเนี่ยน่าจะนึกออกอ่าแล้วก็ก็สั่งเป็นยามาเหมือนเป็นยาชุดอะเสร็จแล้วก็ก็จ่ายเงินเรียบร้อยรู้สึกว่าจำได้ว่า จำได้ว่าชุดละแปดร้อยอะค่ะแล้วไม่รู้ว่าเขาสั่งมาให้ประมาณ ประมาณสองอาทิตย์ได้ไหม สองอาทิตย์แล้วก็หมอก็จะนัดมาใหม่อะไรประมาณเนี้ย ค่ะแล้วก็เลยเออก็เลยเอามากินคือมันง่ายดี
So come on, you got it wrong.
หมดสองอาทิตย์เนี่ยน้ำหนักลดประมาณหกหกกิโลได้
อืม
คือถามว่าพอใจไหมมันก็พอใจ แต่ทีนี้มีความรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเหมือนกับมันซีดๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วหน้าก็เหี่ยวๆแล้วมีความรู้สึกว่าขณะที่กินเนี่ยตอนกินเนี่ยทรมานมาก
ค่ะ
คือคือมันเบลอไงคะกินแล้วมันเบลอเราขับรถไม่ได้ขับรถแล้วเราเหมือนสมองสั่งงานช้า
อืม
ประมาณเนี้ยก็เลยจากนั้นมาก็ก็คือพอมันลดได้ที่แล้วปุ๊บเราก็หยุดเนี่ยเวลาคนกินลดอย่างเงี้ยแหละพอได้ที่ที่ตัวเองชอบแล้วจะหยุด
อืม ค่ะ
แล้วก็หยุดเราไม่ไม่ไม่เราไม่รู้คำว่าโยโย่หรอก พอหยุดไปปุ๊บหยุดไปได้ประมาณสัก เอ่อแค่ยังไม่ถึงเดือนอ่ะเราก็เริ่มมีอาการว่าเราอยากกินเหมือนปกติแล้ว
อืม
ก็กินตอนนี้กระหน่ำเลยกระหน่ำกินเลย จากหกสิบเอ็ดกิโลกว่าๆมั้งขึ้นมาประมาณเจ็ดสิบเกือบเกือบเจ็ดสามเจ็ดสิบสามกิโล จากนั้นมาก็หยุดค่ะไม่เคยไม่เคยได้กินอะไรอีกเลยก็คือใช้วิธีการคุมอาหารเอาแล้วก็มาเนี่ยได้มารู้จักไอ้ตัวเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อาหารเสริมตัวเนี้ยคือ เออดีเชฟ
ค่ะ
เอ่อตอนแรกก็ไม่กล้าไม่กล้ากินเท่าไหร่แต่ทีนี้พอมาอ่านเรื่องสรรพคุณแล้วมันเป็นสมุนไพรซึ่งเรากลัวกลัวว่าเป็นยาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่าวออกไม่ไม่คือเราก็ไม่เคยมีความรู้มากเท่าไหร่ว่าไอ้สมุนไพรเนี่ยมันสามารถลดไขมันได้จริงๆหรอ
ค่ะ
มันแค่เพียงใช่ไหมรู้จักแต่ว่าสมุนไพรเนี่ยเขามาทำเป็นยา
อืม
ค่ะตอนหลังก็ไปเปิด Google ดูไปเปิดเน็ตดูอ๋อใช่มันคืออย่างหนึ่งที่เรามั่นใจที่เรากินดีใช่เพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมคือไม่ใช่ยาแน่นอนเพราะเราเคยกินยามาแล้วแล้วเราเบลอไง
ค่ะ
ก็เลยตรงนี้เราก็คิดว่าเอ้ยมันคงไม่ถ้าอาหารเสริมเพราะว่าอาหารเสริมเนี่ยถึงแม้เราเรากินอาหารไม่ครบหมู่ไอ้ตัวนี้มันก็ไปเสริมได้อีก
ค่ะ
มันช่วยทางอ้อมด้วยแล้วก็บอกเอ๊ะมันเออมันเป็นไปได้ไหมก็เลยอยากทดลอง ก็เลยทดลองดู ห้าเดือนแล้วค่ะลดมาตอนนั้นก่อนก่อนที่จะทานไอ้ตัว D-Shape เนี่ยก็ไปชั่งกิโลเลยไปชั่งดูมันมันมันอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด
ค่ะ
ค่ะเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดมันแปดสิบแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แปดสิบเดี๋ยวมันก็เจ็ดสิบเอ็ดคือก็เลยคิดว่าโอ้ไม่ไหวแล้วต้องลดละอายุก็เยอะแล้วด้วยไงกลัวโรคมันมารุมเร้าด้วยไงก็เลยกินกินเข้าไปก็ อย่างที่บอกค่ะคือกินได้ไปสิบห้าวันก็ลดไปสามโล พอสามโลปุ๊บเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าร่างกายร่างกายเขาคือกินตัวเนี้ยเขาไม่ได้หมายความว่ามันจะควบภาพควบภาพ พอพี่กินไปหมดเดือนปุ๊บแทนที่มันก็จะลงอีกสิบห้าคูณสิบห้ามันคือเป็นหกอะไรใช่ไหมไม่แต่ร่างกายพี่รับอยู่ได้ประมาณสี่กิโล
ค่ะ
สี่กิโลกว่ากับห้าโลในเดือนนั้นนะ
ค่ะ
แล้วพี่ก็กินต่อมากินแบบมาตรฐานเลยคือกินก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะกินมาจนสองเดือนปุ๊บสองเดือนเนี่ยอยู่ตรงหกกิโล
อืม
หกกิโล
แล้วก็ แล้วมี
มันลดมันลดแบบช้าๆแหละมีความรู้สึกว่าเออมันลดแบบช้าๆเอออย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยพี่มีความรู้สึกว่าเออแสดงว่าตัวอาหารเสริมตัวเนี้ยไม่น่าที่จะมียา
ค่ะ ค่ะ
กดประสาท
อืม
ไม่น่ามีอ่ะถ้ามีต้องเร็วพรวดพลาด
ค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
เห็นเออเคยเคยซื้อตัว D-Shape ที่มามากินแรกๆเลยคนที่ขายก็แนะนำว่าบางครั้งมันอาจจะมีหนึ่งคอแห้ง
ค่ะ
คอแห้งต้องกินน้ำเยอะๆ พี่เป็นคนกินน้ำเยอะอยู่แล้ว อ่าก็เลยก็เลยมากินปุ๊บเราก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะมันเป็นอัตโนมัติของเราหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วใช่มีนิดหนึ่งนิดหนึ่งหลายคนพูดตรงกันหมดเลยเพื่อนพี่เหมือนกันทุกคนเลย
ค่ะ
เอออันแรกเลยที่กิน D-Shape คือหนึ่งกินได้ลดน้อยลงในเมื่อกินได้ลดน้อยลงแล้วเนี่ย น้ำหนักมันไม่มีขึ้นอยู่แล้วบางคนไม่ชั่งด้วยนะแต่บางคนเอาไอ้กางเกงเก่าๆมาวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาใส่กางเกงเก่าๆเมื่อไหร่แล้วได้เนี่ยคือน้ำหนักเขาลดเนี่ยกิน D-Shape เนี่ยไม่ใช่ไปกินกิน D-Shape แล้วไม่หิวนะคะหิวค่ะคือปกติเรากินแปดโมงเช้าแปดโมงเช้าเราก็หิวแต่เราสังเกตเถอะกินจะกินลดน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
อัตโนมัติเลยคือกินไปนิดนึงอ๋อน่าอะไรดีวะอิ่ม สองเดือนพี่กินไปปุ๊บทีนี้พี่อยากรู้ว่าตัวเนี้ยกินนอกจากลดแล้วมันจะโยโย่หรือเปล่า
อ๋อค่ะ
พี่ก็เลยลองดู
ค่ะ
เอ่อก็หยุดหยุดกินไปหยุดกินแต่แล้วก็ เอ่อในเดือนที่สามพี่ไม่กินเลย
ค่ะ
พี่ก็ดูแล้วพี่ยังอยากกินอาหารหรือเปล่าได้กินมั่งหรือเปล่าความรู้สึกต้องการหรือเปล่าไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มี หยุดจนสิบวันเป็นสิบห้าวันจนเดือนที่สามอ่ะพี่ไม่กินเลย พี่อยากเปรียบเทียบอะค่ะว่าเป็นยังไงเพราะจริงๆถามว่าอยากลดอีกไหมอยากลดเพราะมันลดไปแค่สี่กิโลเองอยากลดอีก
ค่ะ ก็คือไม่โยโย่
ไม่ค่ะไม่โยโย่พอเดือนที่สี่พี่เริ่มกินใหม่
ค่ะ
เดือนที่สี่แล้วมาถึงนี่เดือนที่ห้าเนี่ยน้ำหนักพี่จากเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดตอนนี้พี่เหลือหกสิบเก้าจุดสี่ค่ะ
อืม
ค่ะเพิ่งเพิ่งชั่งเมื่อเช้านี้ ค่ะ
โอเคแล้วเนาะ
คิดคิดว่าโอเคไหมไม่จะลดอีกอยากได้หกห้า
เอาอีก <laughs> ค่ะ
อยากได้หกสิบห้าค่ะ
It ain't hard to tell.
ก็คือเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่เจ็ดสิบเจ็ดกว่าโลเนี่ยนะเกือบเกือบแปดสิบเนี่ยต้นแขนต้นแขนตรงเนี้ยมันจะย้อยลงมาแบบย้อยลงมามากเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บจะย้อยอ่ะจนเพื่อนเพื่อนมันชอบตีเล่นนะตีเล่นแต่นี่แบบเออมันมีความรู้สึกว่าพอเพื่อนก็มาดูแล้วเราเราก็จับเห็นเองว่าเออมันไอ้ย้อยๆมันหายไปไหนอ่ะ
ค่ะ
ก็คือที่เราอ่านข้างกล่องอ่ะเขาบอกว่าสลายไขมัน เอ่อชั้นลึกพี่ว่ามันเป็นไปได้ที่มันมีเซลล์ไขมันอยู่ในนี้แล้วก็สลายมันก็สลายเขาก็หดแห้งไปเองอ่ะแล้วมันจะไปซึมตรงไหนก็ไม่รู้
เนื้อเนื้อมัน ไม่หย่อนใช่ไหมคะ
ค่ะมันมันไม่หย่อนคือถามว่ามันมีมันยังมีนิดๆนะคะเพราะว่าพี่เป็นมาตั้งแต่สาวๆอ้วนๆมาสาวๆมันก็ยังมีอยู่แต่มันไม่ย้อยไงของพี่ย้อยเยอะนะคะ
ค่ะ
ตอนที่พี่อ้วนมันย้อยเยอะมากตีอย่างเงี้ยแบบตีเล่นอย่างเงี้ยปับปับปับเลยอ่ะเออสองแขนเลยแล้วก็แล้วก็มันจะมีตรงตรงเนี่ยหน้าท้อง
ก็ตรงหน้าท้องเลย ค่ะ
หน้าท้องตรงเนี้ยคือปกติตอนที่พี่อ้วนเนี่ยข้างบนเนี่ยสังเกตได้เวลาคนอ้วนกดตรงนี้แล้วมันจะแข็งแข็ง
ค่ะ
หน้าท้องแข็งหมดตรงนี้เป็นลูกกลมๆเลย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ค่ะนิ่มนิ่มเหลวไปหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
ยิ่งใต้ท้องน้อยนะเนี่ยเหลว มันเหลวไปหมด
แต่ว่าเราใส่กางเกงไซส์เอวเล็กลงป่ะคะกางเกง
กางเกงเอวเล็กลงใช่ค่ะใช่แต่ก่อน เอ็กซ์ แอลตอนนี้ก็เหลือแค่
อืม
L
อืม
อ่าเหลือ L เหลือ L แล้วอย่างหนึ่งเราเราชอบใจตรงที่ว่าเอ่อ ตอนที่เราอ้วนนะเวลาเราใส่สเตย์มันรัดไม่มันรัดไม่อยู่อ่ะ
ค่ะ
มันเอาไม่อยู่อ่ะมันไม่ยอมกดไอ้ตรงไอ้ตรงหน้าท้องลงไปอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยรู้สึกใส่มันก็ยังมันก็ยัง มันก็ยังอยู่อะค่ะมันเอาอยู่
เก็บได้ใช่ไหมคะ
เก็บได้แล้วพี่ก็เปลี่ยนเป็นสเตย์แบบนิ่มๆไม่ใช่แบบแข็งๆแบบแผ่นๆเหมือนแต่ก่อนแล้วที่มันกดๆแล้วเราต้องทน อืมแต่คิดว่าเอ๊ะมันมีเอวบ้างแล้วนะ
เป็นหกเดือนอีกสองเดือนก็เหลือหกสิบห้า
อ่า ใช่ อะไรห้าอยากอยากได้หกสิบห้าหกสิบห้าลองดูว่าหกสิบห้ามันเป็นไง
ค่ะโอเค
The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you.